สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ คุณครูน้ำฝนเป็นคุณครูประจำชั้นห้องอนุบาลปีที่2/4ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูน้ำฝนมีเนื้อหาเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าหน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูน้ำฝนนำมาในวันนี้ คือหน่วยอะไรเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เด็กๆคะสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเจอต้นไม้มาบ้างแล้วนะคะ ต้นไม้มี ประโยชน์กับเรามากๆ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับพี่ๆต้นไม้กันนะคะ ว่าต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างไรนะคะ ต้นไม้ กินอะไรเป็นอาหารนะคะ เราจะมารู้จักกับ พี่ต้นไม้กับคุณครูน้ำฝนกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมนะว่าต้นไม้นะคะ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นต้นใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นอะไรมาก่อนนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะลำดับที่1นะคะ ต้นไม้นะคะจะเป็นเมล็ดก่อน หลังจากนั้นนะคะ เมล็ดก็จะงอกออกมาทีละเล็กละน้อยนะคะ กลายเป็นต้นอ่อนค่ะเด็กๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีดอกของเขาค่ะ แล้วพอ มีดอกแล้วก็จะออกผลให้เราได้รับประทานสำหรับ ต้นไม้ที่เป็นไม้ผลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู หน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชกันเลยนะคะ นี่เรามาดูส่วนประกอบของพืชก่อนเลยค่ะ จะมี รากนะคะ รากซึ่งทำหน้าที่ยึดลำต้นนะคะ ดูดน้ำแล้วก็ธาตุอาหารค่ะ ต่อมานะคะลำต้นค่ะลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านแล้วก็ใบค่ะเด็กๆค่ะ ต่อมานะคะเป็นใบ ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างอาหารให้กับพืชนะคะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็นดอก ดอกของเขานะคะ จะทำหน้าที่สืบพันธุ์ค่ะเด็กๆค่ะ สุดท้ายเลยเป็นผลให้เราได้รับประทานนะคะ ผลทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดแล้วก็ช่วยในการขยายพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะเป็นประโยชน์ของพี่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ จะสามารถนำไปสร้างที่อยู่อาศัยให้กับเด็กๆได้นะคะ แล้วก็เป็นอาหารให้เด็กๆรับประทานได้ค่ะ อีกอย่าง ใบของพี่ต้นไม้นะคะ จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้เวลาที่เราเครียดนะคะ แล้วก็ จะสามารถฟอกอากาศให้เราได้หายใจได้สะดวกสบายด้วยค่ะเด็กๆค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลยสำหรับ การดำรงชีวิตของเรานะคะ เด็กๆต้องช่วยกันนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ คนละไม้ละมือช่วยให้โลกของเรานะคะ ช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนของเรานะคะ ช่วยให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นนะคะ อย่าลืม ปลูกต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ค่ะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจในเนื้อหาในส่วนตรงไหนนะคะ สามารถกลับมาย้อนดูคลิปของคุณครูน้ำฝนได้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูน้ำฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ